หมายถึงการที่เรา โฟกัสลงไปในเรื่องของการส่งมอบคุณค่าที่ลูกค้าต้องการจริงๆนะครับคำว่าคุณค่าที่ลูกค้าต้องการจริงๆหมายถึงว่าการที่เราอะครับผู้เป็นผู้สร้างหรือผู้ผลิตเนี่ยสามารถเข้าอกเข้าใจรู้ว่าอะไรที่อยู่ในความต้องการส่วนลึกของลูกค้าจริงๆอย่างเช่นการที่ลูกค้าเนี่ยมาตัดสินใจซื้อสินค้าเรานะครับอย่าง iPhone เนี่ยทำไมลูกค้ามาซื้อครับคงไม่ใช่มาซื้อเพราะว่ามันก็เป็นแค่โทรศัพท์มือถือตัวหนึ่งที่สามารถโทรเข้าออกได้ อะไรคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการและให้คุณค่ามากกว่าเพียงแค่โทรศัพท์เอาไว้โทรเข้าออก สิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ผลิตนะครับสามารถดีไซน์พัฒนานะครับฟีเจอร์ต่างๆของตัว iPhone เนี่ยให้ตอบโจทย์มากขึ้นอย่างตัวล่าสุดนะครับถ้าใครตามใช่ไหมครับผมก็เห็นว่ามีการเพิ่มฟังก์ชันฟีเจอร์ของการกดนะครับถ่ายภาพแสดงว่าอะไรครับการส่งมอบคุณค่าของ iPhone เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่โทรศัพท์เข้าออกหรือแค่ถือไว้เท่ๆแล้วโชว์โลโก้ Apple แต่หมายถึงการปรับประยุกต์ใช้นะครับผมตามความต้องการของลูกค้าที่ลูกค้ามีเสียงต้องการเรียกร้องว่าการถ่ายภาพยังคงมีข้อจำกัดในเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่นะเพราะงั้น iPhone เองก็จะดีไซน์นะครับในรูปแบบของฟังก์ชันของฟีเจอร์ใหม่ๆออกมาตอบสนองความต้องการของลูกค้าครับ คุณค่าที่ลูกค้ามองหาในยุคปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายอย่างที่พี่กล่าวไปว่ามันมี3มิติหลักๆก็คือคุณค่าด้านหน้าที่ emotion แล้วก็ social นะครับลูกค้าแต่ละคนเองเนี่ยจะให้น้ำหนักของการตัดสินใจให้คุณค่าของ Product แต่ละตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นอาหารตามสั่งเนี่ยบางคนบอกจะซื้ออาหารตามสั่งจากร้านที่เรารู้สึกคุ้นเคยแสดงว่าอันเนี้ยไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารตามสั่งที่ร้านไหนก็ได้มันเป็นเรื่องของความประทับใจที่เขาเคยมีต่อแม่ค้าที่เขาเคยไปสั่งร้านนั้นร้านนี้หรือการที่แม่ค้าเข้าใจว่าเมนูประจำของลูกค้าท่านนั้นคืออะไรเพราะงั้นการเพิ่มคุณค่าของลูกค้าเองหรือการตัดสินใจลูกค้าแต่ละที่จะไม่เหมือนกันเพราะงั้นลูกค้าก็จะมีเกณฑ์การตัดสินใจที่ไม่ใช่แค่คุณค่าเดิมๆหรือคุณค่าพื้นฐานที่เขาเคยมีแต่เดิมครับผม เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้การเข้าถึงของตัวเลือกของลูกค้าครับมันมีมากขึ้นปัจจุบันลูกค้านะครับในการจะตัดสินใจซื้อสินค้าอะไรบางอย่างเนี่ยมักจะไม่ได้ตัดสินใจแต่เพียงสินค้านั้นรายนั้นรายเดียวแต่มักจะมีการเปรียบเทียบกับผู้เล่นในตลาดหรือคู่แข่งในตลาดอยู่เสมอดังนั้นการที่เราสามารถสร้างการตลาดแบบมีเน้นคุณค่าเนี่ยจะทำให้ลูกค้ามีความประทับใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าบริษัทหรือผู้ผลิตเนี่ยไม่ได้เพียงมุ่งเน้นแต่เรื่องของผลกำไรและตอบโจทย์ของการได้มาซึ่งการขายของอย่างเดียวแต่หมายถึงมีความเข้าใจว่าจริงๆแล้วอะครับลูกค้าต้องการอะไรกันแน่การทำการตลาดแบบนี้จะทำให้ลูกค้ามีความรักความผูกพันกับสินค้าแบรนด์นั้นมากกว่าที่สามารถจะไป search ในเน็ตหรือว่าไปเทียบกับใครก็ได้แบบที่เน้นเรื่องของราคาเป็นตัวตั้งว่าที่ไหนถูกฉันเลือกสิ่งนั้นนั่นเองครับ คิดว่าปัจจุบันยุคนี้ครับผู้สร้างเนี่ยควรจะต้องมีการสื่อสารอย่างจริงใจและตรงไปตรงมานะครับผมเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าถึงได้ง่ายเพราะงั้นการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ประทับใจในแบรนด์แบรนด์นั้นเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องมีความจริงใจและโปร่งใสนะครับผมทั้งกระบวนการที่อยู่ตรงหน้าการสื่อสารกับตลาดรวมถึงกระบวนการในการได้มาซึ่งการผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยจะต้องมีความโปร่งใสและเป็นธรรมนั่นเองครับ สิ่งแรกก็คือเนาะเราต้องมีทีมหรือเราต้องมี tool หรือเครื่องมือในการเข้าอกเข้าใจลูกค้าก่อนว่าณเวลานั้นเนี่ยลูกค้าต้องการอะไรอะไรคือปัญหาที่แท้จริงของเขาอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีทีมที่ปรับเอาสิ่งข้อมูลเหล่านี้ครับมาประยุกต์ใช้พัฒนาสินค้าของเราให้ตอบโจทย์รวมไปถึงเรื่องของการกลับเข้าไปพูดคุยสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องและการที่เรารู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่ลูกค้าเขาต้องการแล้วเนี่ยก็จะทำให้ทีมหลังบ้านนะครับกับทีมหน้าบ้านทำงานประสานกันได้อย่างลงตัวแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองคือ Key Success ของเรื่องนี้ครับ การวัดความสำเร็จเนี่ยจริงๆก็วัดได้โดยมองจากมุมกลับก็คือจาก feedback จากลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตั้งแต่กระบวนการที่ทำให้ลูกค้าเห็นสนอยากซื้อนะครับผมกระบวนการเห็นเนี่ยเราวัดด้วยวิธีการอย่างเช่นยอดวิวยอดกดไลค์กดแชร์กระบวนการในการสนแล้วก็อยากซื้อเนี่ยเราสามารถวัดในเรื่องของการถาม inbox หรือแม้แต่ประสบการณ์ในการ engagement กับลูกค้าและสุดท้ายการวัดความสำเร็จง่ายๆคือวัดจากยอดขายครับว่าการที่เราสามารถสร้างกลยุทธ์เหล่านี้แล้วมันปังมันทดสอบจากลูกค้าได้รับการยอมตอบรับหรือเปล่าและการซื้อแค่ครั้งเดียวก็เป็นตัวชี้วัดแค่เบื้องต้นแต่ถ้าเกิดเราสามารถวัดได้ถึงขั้นว่าลูกค้าเนี่ยมีการซื้อซ้ำนะครับรวมถึงการบอกต่อการ refer ไปยังลูกค้ากลุ่มใหม่ๆหรือกลุ่มที่เป็น target group เตือนต่อเนื่องเนี่ยก็เป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่วัดได้ว่าการทำกลยุทธ์การตลาดเนี่ยประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับ แบรนด์นะครับที่กำลังสร้างเนี่ยจริงๆการสร้างแบรนด์ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งอยู่แล้วหลังจากที่เราสร้างออกมาแล้วเนี่ยกระบวนการในการทำกลยุทธ์ทางการตลาดเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องการสร้างคุณค่ากับลูกค้าวิธีการที่สำคัญที่สุดคือการเข้าอกเข้าใจลูกค้าจริงๆว่าลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราแต่เดิมเนี่ยเขาอยากได้อะไรเพิ่มมีอีกสิ่งไหนไหมที่เราต้องการจะสามารถส่งมอบได้และลูกค้าตอบโจทย์การที่เรารับฟังลูกค้าเนี่ยคือ Key Success ที่เราสามารถจะสร้างคุณค่าไม่ใช่แต่เพียงหน้าที่ของมันตราบใดที่ iPhone ไม่ใช่เป็นเพียงแค่โทรศัพท์ที่โทรเข้าออกนะครับผมการส่งมอบของบริษัทเนี้ยก็ยังคงจะพยายามฝากหาสาวกของเขาว่ายังคงต้องการอะไรได้อีกไหมและตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้นั่นเองครับ